'Cause you make my earthquake. Oh, you make my earthquake.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเดิมครับกับช่อง มาย อามมี่ ครับผม มาครับวันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันครับกับกิจกรรมสงกรานต์ เพียงเพื่อนๆครับ กดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้นะครับว่าสงกรานต์นี้นะครับว่าเพื่อนๆมี plan จะไปทำอะไรกันบ้างครับ แล้วผมจะมาสุ่มรางวัลผู้โชคดีจำนวน 5 รางวัลครับรางวัลละ 200 บาทนะ โอเคมาครับวันนี้เรามากันในรอบบ่ายสำหรับช่วง Lucky Time ครับในกลุ่มนะจะมีเกมอะไรแจ้งกันเข้ามาบ้างครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ สำหรับช่วง Lucky Time ในรอบบ่ายนี้ครับเฮียมิดกันนะครับเป็นคนแจ้งครับก็แจ้งเข้ามานะครับสำหรับค่ายโจ๊กเกอร์ครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 เกม ค่าย PG ครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 เกมเช่นเดียวกันครับผม มาครับวันนี้ครับในรอบบ่าย เกมที่ผมจะพาเพื่อนๆไปจัดกันครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปจัดกันในเกม Lucky Neko แล้วกันครับสำหรับในรอบบ่ายนี้นะเรามาดูกันว่าในรอบบ่ายเกม Lucky Neko จะยังทำกำไรให้ผมได้ไหมนะครับโอเคก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมแล้วก็ย้ำครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดนะจ๊ะ เมื่อพร้อมกันแล้วเราก็ไปเจอกันในเกม Lucky Neko เลยครับผม โอเคครับมาเรามาอยู่กันในหน้าเกมของ Lucky Neko ครับผมกับทุน 1,000 บาทในรอบบ่ายแบบนี้ครับ มาผมขอเริ่มที่เบ็ด8 บาทก่อนนะครับนะ เดี๋ยวเช็คไลน์ก่อนเข้าซื้อกันหน่อยครับ3หมุนผ่านครับยังไม่มีคำนวณให้เห็น มาลูกเจครับ คูณ4ไป9 บาท โอ้ย ยังนิ่งเงียบครับโอเคได้โคมไฟมาคูณ2ใบดอกนี้อีก24 บาทครับ ลูกเค ถือว่าลายคำนวณยังมีพอมีบ้างครับแต่คอมโบ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ เนี่ยมีคำนวณครับแต่คอมโบไม่มีให้เห็นนะ ถือว่า กลางๆครับ ถือว่าซื้อได้อยู่ครับมา combo มาแบบนี้ครับจัดเลยแล้วกันครับในรอบแรกครับ ที่การซื้อ free spin ที่600 บาทสำหรับ bet 8 บาท โหแต่กดหลายทีอยู่นะ combo กว่าจะมานะ มารอบแรกครับ มาลุ้นกัน เก็บแมวไปครับคูณ4โอเคไม่เป็นไรครับไม่คำนวณขอแมวก็ได้นะ แบบนี้ไม่เอาครับผม มาเก็บแมวไปคูณ8ครับเหลืออีก5หมุนยังไง โอ้โหชิบหายแล้วครับผม4หมุน ยัง0 บาทอยู่เลยว่ะเฮ้ย ไม่ใช่แล้วโอเคได้ลูกเคมาครับ89 บาท เก็บแมวไปคูณ18ไปแล้วเพื่อนโอ้โหยังอยู่ที่89 บาทอยู่เลยครับผม ซื้อไปที่600 บาทนะ scatter ยังไง มาไหมเพื่อนโอ้โหเลยป้ายครับผมจบครับเหลืออีก2หมุน กูว่าไม่น่ารอดว่ะ89 บาทหมายแรกโอเคได้พัดมายังไงคุณ22ไป70 บาทครับได้ปลาดิบมาต่ออีก352 บาทปลาข้าวปั้นมาดอกนี้ครับอีก336 บาทแมวต่อเนื่องไปดอกนี้อีก492 บาทครับผม โอ้โหยังมาต่อเนื่องครับปลาทองยังไงเอ้ยไม่ใช่ปลาทองปลาดิบไอ้บ้ามาอีก576 บาทครับ โอ้โห เท่าไหร่เอ่ย 2,000 กับอีก51 บาทโอ้โหนึกว่าจะไม่รอดครับ โอ้โหเมื่อกี้มาได้ไม้สุดท้ายพอดีนะ โอ้ยนึกว่าจะเจ๊งแต่ไม้แรกครับตอนแรกยังได้อยู่89 บาทโอ้โหมาชุดเดียวครับ 2,140 บาท พี่แมวเล่นผมซะแล้วนะ ใจนี่ไปอยู่ตาตุ่มแล้วนะโอ้โหดูแมวมาครับคูณ8ไปครับดอกนี้คำนวณต่อเนื่องไหม โอเคครับแบบนี้โอเคอยู่ได้ลุ้นอยู่ครับผม มาเดี๋ยวเราลองรอคำนวณซะหน่อยนะ นิ่งกริบด้วยว่ะ มาแมวคำนวณมาครับ ยังไงต่อเนื่องไหมลูกเจตอกนี้ครับ คำนวณต่อเนื่องมาแบบนี้ครับ หรือเราขยับเป็นเบ็ด12เลยดีวะ มา เอาเบ็ดนี้ก่อนก็ได้กันครับ รอบนี้อีกสักหนึ่งรอบแล้วกัน มารอบที่2ครับ มาเก็บแมวไปครับได้พัดปลาคูณ4ไป มาเข้าปั้นครับผมคูณ6ยังไงเพื่อน อยู่ที่คูณ6ครับเก็บแมวไปครับตอนนี้อยู่ที่คูณ10เหลืออีก5หมุนครับผมเก็บแมวไปคูณ14ครับตอนนี้ยังไง คือถ้ามา ไม้สุดท้ายแบบเมื่อกี้ก็โอเคอยู่นะแต่ถ้าไม่มานี่ไม่เอานะเพื่อน ยังไงครับโอ้โหมาแต่แมวจริงๆว่ะเฮ้ยคูณ20แล้วครับผมเหลืออีก2หมุน22ครับหมุนสุดท้ายขอเปี้ยงเปรี้ยงแบบเมื่อกี้ มาลูกเจคัมโบต่อเนื่องไหมเพื่อน ไอ้เหี้ยเหมือนหนังคนละม้วนเลยนะ ไอ้เหี้ยรอบนี้ครับได้มา76 บาทโอ้โห มึงนะมึง ซื้อ600ครับ มาลองเบ็ด12กันบ้างครับ แม่ มันเอาคืนทันควันเลยนะพี่แมว โอเคยังถือว่ากำไรอยู่นะครับนะอยู่ที่900 บาท โอเคเราเอากำไรจัดต่อที่เบ็ด12เลยแล้วกันครับ มารอบนี้ครับ scatter กี่ตัวเอ่ย โอเค4ตัวมา ตัวที่5ตัวที่6ต้องมาแล้วเพื่อน เลยไปครับผมยังไงแถวสุดท้าย แถวสุดท้ายยังไงเพื่อน ไม่เป็นไรครับมา4ตัวนะครับรอบนี้นะที่เบ็ด12 บาทครับ มาเปิดหัวมาสวยครับผมคูณ4ไป384 บาท เสียดายปลาดิบครับ ได้มากกว่า384 บาทอยู่ที่คูณ4เหลืออีก9หมุนครับผม มาเก็บแมวไปครับคูณ8ยังไงอีก52 บาท6หมุนครับเก็บแมวไปคูณ12มา อีก4หมุนเพื่อน ยังไงโอเคลูกนี้ครับได้มาคูณ16ไปอีก153 บาทครับผม เหลืออีก4หมุนสุดท้ายครับผม ยังไงเขาปั้นมาดอกนี้อีก115 บาท ลูกเคต่อเนื่องไปคูณ18อีก172 บาทครับลูก A ดอกนี้มาอีกคูณ20อีก960 บาทครับผม เก็บแมวไปอีก มา ได้คืนมาครับ ได้มา1,248 บาทอยู่ที่คูณ22กับอีก3หมุนครับผม มาลูกใจดอกนี้ยังไงอีก264 บาทครับลูกคิวต่อเนื่องไปอีก118 บาทลูก A มา316 บาทครับผม มันว่ะ คูณ24ไปแล้วครับตอนนี้เหลืออีก2หมุน มาขอสัก 4,000 ครับ ขอสัก 4,000 จะถึงไม่ถึง 4,000 จะถึงไม่ถึง หมุนสุดท้ายเพื่อน โอ้โห โอเคไม่เป็นไรครับผม จบที่เท่าไหร่เอ่ย 2,538 บาทนะครับนะ โอเคเอาเป็นว่าผมพอแค่นี้แล้วกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับกิจกรรมสงกรานต์ของผมนะก็มาเข้ามาร่วมสนุกกันได้ครับ สำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ